งัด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ มาเจอเจอกันรอบเย็นนะคะ เบื้องหลังเบื้องหลัง
ข้าวต้ม
เบื้องหลังของแม่ครัวนะคะ
เบื้องหลังไอ้หรือกินได้บ่
เบื้องหลังอีหลีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยังเฮ็ดกินแม่ซี
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ปิ้งข้าวต้มค่ะ
โอ้ข้าว
ต้มไก่ค่ะต้มไก่นี่ คุณตาพี่กัดผู้สังหาร กินบ่ล่ะเนี่ยนี่สุกแล้ว
อืม
ผู้สังหารไก่
แม่เก็ตเพิ่นเป็นแผนกปิ้งเด้อค่ะนี่ ปิ้งข้าวต้มค่ะ ปิ้งข้าวต้ม
โอ้ยเนาะ จับหูจับหู
โอ้ อันนี้กะแม่สมกะ
ข่อยสิได้ดิ
เฮ็ด เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงตำบักพริกใส่หม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงแล้วแล้ว
จักข่อยสิด่าเจ้าแบบใดบ่มีบ่องเว้า
ฝาอยู่ไสล่ะแม่สีฝาหม้อแม่เฮาบ่เห็นฝาหม้อ
เคยเปมมองไอ้หลอกไม่ม่วงเปิดดูก่อน
ไอ้ลองมาหันเจนนี่ไอ้
แล้วไม่ถืออยู่เฮ็ดหยังเด้อ
ฝั่งทางโน้นนะคะ ย่างปลานะคะพ่อเจมย่างปลาค่ะ เพิ่นย่างปลานิ่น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 ย่างปลานิ่นนะคะ
ไม่แล้ว
ปลานิ่นสี่ตัวร้อย
มักใหม่ก็มาทางนี้
นี่ตัวลอย
ไปหาซื้อใส่ได้สี่ตัวร้อย
โอ้ยซื้ออยู่บ้านสร้างนี่นะครับจัก
มันใหม่แล้วตะเจ๊กนี่
จักสิหลายคนนั้นกับบ่ฮู้แล้ว
ข้างนี้
อาบน้ำเช้าของน้ำอยู่
นี่นี่ข้างนี้มันใหม่แล้ว
โอ้ตาอาบน้ำ
ครับผม
โอ้ลูกสาวเข้าห้องน้ำอยู่ว่าซั่น
โอ้พอเสียมันสิมันสิสุกไปเยอะปานไฟบ่ทันกล้าเด่น
ไฟบ่ทันได้เครียดเลยเอาไฟขึ้นเอาปลาขึ้นแล้ว
มันแม่นมันสิตากลมก่อนหมู่บ่
เอาปลาข้างก่อนหิวล่ะ
มันสิอันนั้นเด้เหม็นควน
เอาอันนี้มาผัดก่อนปลาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันนะคะเขาทำอะไรกันเขามาจากไหน โอ้ยมองเห็นแต่ข้างหลังนะคะ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะคะเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนพนะบาปแท้ละกูมือนี้ <laughs> ว้า
สวัสดีค่ะ
ย
วันนี้มาคืนความสุขให้แม่ เอฟ ซี นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่บ้านเดอะแก๊งค่ะ
สวยงามมากค่ะโอ้โหเอ่อ
อันนี้คือเบื้องหลังค่ะ
ถามหน่อยค่ะ
นั่งใส่ตุ้มหูอีก
ตุ้มหูเหลี่ยมมาบมาบยังวะ
ตุ้มหูคือมีข้างเดียว
คันคันฝนตกฟ้าห้องหรือฟ้าแลนเดอร์แม่ค่าย
เออข่อยไปอยู่ไกลเด้อ
ปากกระแดงจึงคึงอ่าอันนี้คือน้องสาวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะน้องสาวน้องสาวเจ๊หมุนค่ะ
อ๋อ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนกะกันนะคะ
ค่ะเปลี่ยนกาค่ะ
เอ่อตอนเช้า
เจ๊หมุนก็ไปนอนค่ะเมื่อเช้า
ตอนเช้าจะเป็นเอ่อพี่หมุนนะอ่าตอนตอนแรงมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นน้องนะคะ
ค่ะ เป็นน้องสาวค่ะ
อุ้ยสีผมแม่คือมาสวยแท้เลิศค่ะ
อย่างน้องสาวเพิ่นมา
โอ้ยจ่อย หนึ่งสองสามสี่สี่สีได้ค่ะนี่ <laughs> เออ
น้องสาวเพิ่นมา
ทรงผมนี้เจ้าไปได้มาจากใดเล่า
คิดและอ่านเองค่ะ
โอ้โห คิดและอ่านเอง
ได้แต่ละได้แต่ไรแต่ไรมา
<laughs> สวยมาก คนสวยของงานนะคะ ไฮไลท์ของงานนะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะคนสวยก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะพ่อน้อมพ่อน้อมก็สิมากแท้มายืนเบิ่งแหม
พ่อหนอมพี่ยัง โอ้ยพ่อหนอมแม่ค่ะ ยืนบนจังซี่เลยค่ะบนย่อมหลบค่ะ
มาจังไดคะ อาปากเบิ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
เมื่อแรกฉันจอยแท้ค่ะ
เนาะ
ตามกินนั่งค่ะนั่งจอยแท้ค่ะแมลง
เบิ่ง ยืนยืนเบิ่งอาปากเซเวอยู่
เด็กจะเคืองอยู่
โอ้แดงจึงคืงอยู่บ่นะ
โอ้เพิ่นเพิ่นอยากให้อันนั้นนะเพิ่นอยากได้
ต้องให้แม่เก็ตเด้อ
โอ้จะคิดอย่างนี้
ให้แม่เก็ตเฮ็ดแน่
ค่ะ
รับรองว่าฝันดีแท้ล่ะคันแม่เก็ตเฮ็ดนี่เว้ย
อยากให้เมียใส่
อยากให้เมียใจ
<laughs> วนอยู่ค่ะวนวน <laughs> พอหนอมพอหนอมวนวนผู้สาวค่ะวนผู้สาว ห้วยมือแรงบ่แม่นสิได้คนไปส่งสลัดติละคัน
ปากที่แดงแต่นะลมคุณลาบเลียด
แม่แกดเอ้ย
ค่ะกินข้าวเหนียวกับลาบเลียดมาบางนึงนี่ค่ะ
หลายกินข้าวเหนียวก็ลาบเลียด
จ้ะ เพื่อจะมากินหมี่ต่อค่ะในก็บ่คือยิ้มอยู่นี่ค่ะ
เดะ ปากปากแดงดีสีไม่ตกนะคะ
จ้ะ
สุดยอดสุดยอด
บ้านเพิ่นก็คือบ้านเฮาติ
บ้านเขาก็เหมือนบ้านเราค่ะแดดบ้านเราก็เหมือนบ้านเรา
เออ โอเคค่ะ ซึ้งเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามารอชมเอ่อน้องน้องเกี๊ยหมุนเต้นนะคะ ว่าจะมีสเต็ปแบบไหนนะคะเอ่อระหว่างพี่กับน้องนะคะ จะเหมือนกันไหมนะคะถ้าเต้นเพิ่นบื้อสวยค่ะเลิศมากค่ะ <laughs> นั่งมันใจแห้งค่ะ <laughs> ถุงน่องค่ะ ถุงน่องนี่ใส่มาเพื่อกันมุนอันกันยุ่งค่ะ
กันยุ่ง
กันยุ่ง <laughs> ถุงน่องกับสีแดง
ลุงน้องกันยุ่งค่ะ
แม่นบ่ล่ะนางอันถุงเท้าเธอคือจะอันฉันเห็นอยู่ฟังมื้อนั้นเธอคือใส่ถุงเท้าหลานมาอยู่ ลูกชาย
อาไม่อันนี้ยังแก่ค่ะ
เฮ้ยยัง
เธอเสียเอาบ่ค่ะแปรงสีฟันกับยาสีฟันแล้วแล้วค่ะอาบน้ำไปแล้วค่ะพอเลิน
บอค่ะ
แล้วแล้วเอา
บอ
ฟองเฟาฉันทำความอันฉันจัดอะไรใส่ห้องน้ำค่ะเธออยากอาบเธอก็
เดี๋ยวเราไปรอดูเอ่อน้องเจ๊หมุนกันนะคะ เย็นนี้นะคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มูถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเปิดเพลงนะคะเปิดเพลงเพราะว่าคลิปนี้เราจะลบเหมือนเดิม
ค่ะ
เอาเต้นเพลงยั่วน้ำย่อยก่อนเอาเรียกน้ำย่อยก่อน
เอาเด็กหญิงต้อย เด็กหญิงต้อยทำไมไปยืนดูเพื่อนล่ะ อ๋อเพิ่นยอกพุ่งค่ะ ตอนนี้เพิ่นสลายไขมันอยู่ค่ะ ตอนนี้สลายไขมันค่ะ ยอกพุ่งยอกพุ่ง
โอ้ มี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  เอฟ ซี บอกว่าเจ๊หมุนแม่ค่ายสู้ๆค่ะ อันอันอันอ่าชอบเบอร์ไหนรักเบอร์ไหนก็โหวตคะแนนมาได้เลยนะคะ
ต้อย
แม่ต้อยก็หลบ
อันใดก็ค่ะ
ต้อยลบก็ได้เด้
อันใดก็แม่ไพ่ เอฟ ซี บริยิน โอ้อันนี้ซุ่มซุ่มหากินน้ำมูอันนี้ซุ่มซุ่ม
แม่ซี่ค่ะเป็นประธานใหญ่ค่ะนั่งนี่ขอกินน้ำก่อนค่ะ แม่ซี่เป็นประธานใหญ่ค่ะ
แค่ว่าอันไหนสู้ๆอันนั้นขอกินแล้ว
แค่บ้ายสู้ๆค่ะ
ไม่ได้กินบ่
แม่ซี่กามีวัยรุ่นกา
อะไรก็ค่ะ
มาอยู่หน้าห้านสัญญาณคนตีกันลูกผู้ใดก็มาออกจากบ้านเลยค่ะ
ใส่ค่ะโอ้
แม่ค่ะ
ยลูกผู้ใดลาออกจากนาห้านแต่แม่ผัวผู้ใด
กับผมหางเครื่อง
<laughs>
สัญญาณคนตีกันเหยียบว่ามัน
อันถามมั้งค่ะ อันมานั่งอยู่หน้าห้านปานนี้มีติปให้นักอันแดนเซอร์บอ
แม่
ที่มันหลอดมาจับมือซื่อๆล่ะค่ะนี่
แม่นปะค่ะ
มารอดมาจับมือ
ไป
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีดาวเด่นเนาะเพิ่นก็อยากจับแน่ธรรมดาค่ะ
เออ
แม่ต้อยไอ้ยังก็ตะกร้าไปยังนั่น
เอาไว้ใส่ใส่ติด
ยังก็
เอาไว้ เอาไว้ใส่คะแนนค่ะ โอ้ก็ถือตะกร้ากับลบมุมพดเนาะ ฮะฮะ ทำไมมัน มาซอกเบิร์ผู้สาวบ่นี่ โอ้ยเพิ่นมาซองเมืองกระโปรงหางเครื่อง
สอหอสอหอมาคุ้มหน้าหันตู้ข้างซ้ายด่วน เด็กน้อยสิตีกันแล้ว เฮ้ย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  น้องน้องพี่หมุนไหมค่ะจัดเต็มเลยค่ะน้องพี่หมุน
ประกาศประกาศแค่การแนวไม่ขายประกาศตกห้างค่ะ
เดี๋ยวค่ะ มีเมียการหวงอยู่หน้าห้านค่ะ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยมาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย จันบาบา
ระวังหางเครื่องลุกเด้อ
ไม่ได้จับแง่ออกจากบ้านแต่ก็ถึงตกห้าง
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ก้อยว่ามีขี้เมาคางเวทีขอจับมือแดนเซอร์
ติ๊บกับว่าให้จักเทีย
ที่กับว่า
ทีมกับว่าให้ล่อจับแต่มือแดนเซอร์
จับจะมือเดนเซอร์ค่ะ พี่วิจันทร์พอจะเข้าตัวค่ะแต่เมื่อกี้
อ๋อ มี เอฟ ซี ถามว่ามาเต้นกันทำไม มาเต้นเพื่อสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี ค่ะ หรือว่าแม่ เอฟ ซี อยากอ่าจะให้ทิปให้คะแนนให้อ่ารางวัลแดนเซอร์ของเราก็ได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นบ่ทันได้ให้อยู่
ไม่ใช่ค่ะขอบคุณแม่ซีล่วงหน้านะคะ ขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็ขอบขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะห้าร้อยคะแนนจาก ไอ้เมาค่ะแต่ว่าพระท่านใส่บ๊อบไปยังดอกอันอ้ายเอาไปจากค่ารถกลับบ้านอ้ายก็ได้ ไอ้มาผู้เดียว ไอ้มาผู้เดียว ไว้จากการว่าค่ารถกลับบ้านแล้วก็มา
บ่ เมียเมียอายแห่งให้มาสำนันอยู่
ย่าไอ้มาทำงาน
พันพรมึง เด็กหญิงต้อยอยู่ห้องกอ ลุกขึ้นเลยค่ะ
อ่า
พี่สุขใจบอกพี่สุขใจบอกเด็กหญิงต้อยอยู่ห้องกอ
พี่สุขใจนะ อ่าพี่สุขใจนะ
อ่าอ่า
ปะต้อยลุกขึ้นพี่
อ้าว แม่ต้อยห้องขอเข้าไปซอยเลยได้นั่นแม่ค่ายอยู่ห้องขอได้นั่น
เอา
แม่แม่อันบอกว่าเขาบอกอย่างของกองขอว่าคู่เรื่องแม่อันว่า
ปะต้อยพี่สุขใจนะ
อันอันตะกี้เคยเห็นอยู่ห้องขอคือใหญ่ไปอยู่ห้องขอ
ใคร
นี่ของนี่เลย
โอ้ บอแม่นค่ะเด็กหญิงหมุนอาศัยเด็กหญิงต่อยเพิ่นก็ว่าโอ้ยอยู่น้ำดาวนี่บ่เป็นหยังดอกจังใดก็ชนะเลิศบ่ได้เต้นพะนะ
ค่ะเขาก็มั่นใจ
สัตว์เนี่ย
ฉันอยากไปต้นข้างค่ะเมซี่ค่ะจากอะไรลงมาขึ้นมาหาดาวขึ้นค่ะฉันมาห้องขอจะได้กับบ่ได้เพราะสิบคะแนนบ่ได้เพราะสิบจากกระดา
แม่ต้อยขอยืมตะกร้าหน่อยค่ะ
มา
ตะกร้านี่เป็นติปร่วมเด้อค่ะเด้อ
มาเพอ
ทั้งนักร้องเพื่อชีวิตทั้งนักร้องอันเพื่ออยู่เพื่อกินค่ะน้ำกันค่ะ
ค่ะ
น้ำกันค่ะมื้อนี้น้ำกัน คอยว่ามูเจ้าบ่คือดอกนี่คนนี้คือกลัวพี่ โอ้ยพี่ละไม่ที่แม่ต่อยสู่ๆพะนะหนูไปอยู่ที่แม่ต่อยหลายๆจากไอคนเต้นกับบ่เป็น
อ่าสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะไปเจอกันใหม่จ้า